วิธีเริ่มกระบวนการสร้างสิ่งใดให้เกิดขึ้น ก็คือให้ดูว่าเธอต้องการที่จะมีได้รับอะไร ถามตัวเองว่าเธอจะเป็นอย่างไร อยู่ในภาวะไหน ถ้าเธอมีหรือได้รับสิ่งนั้นแล้ว จากนั้นก็ให้เริ่มจากภาวะนั้น ด้วยวิธีนี้ เธอถึงจะย้อนกระบวนการเป็นทำมี ในแบบที่เธอได้ทำมาตลอด และผสานตัวเองเข้ากับพลังสร้างสรรค์ของจักรวาล วิธีที่จะพูดถึงหลักการนี้ให้รวบรัดคือ ในชีวิตนี้ เธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้น มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เธอเป็น การตัดสินใจล่วงหน้าถึงสิ่งที่เธอเลือกจะเป็น จะก่อให้เกิดประสบการณ์นั้นในชีวิตจริง ความสุขเป็นเรื่องของการเป็น และการเป็นทุกชนิดจะถูกแปลงสภาพเป็นรูปธรรมทางกายภาพ การเป็นทุกชนิดจะผลิตซ้ำตัวมันเอง แสดงออกให้เหมือนว่าเธอได้เป็นแล้ว แล้วเธอจะดึงดูดภาวะนั้นเข้ามาในชีวิต อะไรที่เธอแสดงออกเหมือนว่าเธอเป็นอย่างนั้น เธอก็จะกลายเป็นเช่นนั้นในที่สุด เมื่อเธอให้สิ่งใดออกไปจากตัว เธอจะได้รับประสบการณ์ว่าตัวเองมีสิ่งนั้นอยู่ เพราะเธอไม่อาจให้สิ่งที่เธอไม่มีได้ จิตใจก็จะเกิดข้อสรุปใหม่ หรือแนวคิดใหม่เกี่ยวกับตัวเอง พูดง่ายๆคือ เธอต้องมีสิ่งนั้นอยู่แล้วสิ ไม่อย่างนั้นจะให้คนอื่นไปได้อย่างไร แนวคิดใหม่นี้จะกลายเป็นประสบการณ์ของตัวเธอ แล้วเธอก็จะเริ่มเป็นอย่างนั้น และเมื่อเธอเป็นสิ่งใด เท่ากับเธอได้เร่งเครื่องยนต์แห่งการสร้างที่มีพลังที่สุดในจักรวาล ซึ่งก็คือ ตัวตนขั้นสูงของตัวเธอเอง ไม่ว่าเธอกำลังเป็นสิ่งใด เท่ากับเธอกำลังสร้างสิ่งนั้นให้ปรากฏเป็นจริง วงจรจึงสมบูรณ์ แล้วเธอก็จะสร้างสิ่งนั้นมากขึ้นในชีวิต มันจะปรากฏเป็นประสบการณ์ในโลกความจริงทางกายภาพของเธอ